สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ ที่ติดตามหนุ่มสุรินทร์นะครับ จุงกะแมวบอปูนกรุบกรุบคเนียของเนื้อบัตรเดโน บานสดับบานมือ วันนี้หนุ่มสุรินทร์ส่งรถไถนะครับ จำนวน 3 คันอีก 1 เครื่องนะครับ นี่รถก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เป็นรถ พี่ที่ติดต่อมานะครับ รู้จักกันกับหนุ่มสุรินทร์นะครับ นี่ พอรถมาถึงแล้วผมก็นัดกับทีมงานสระซอนะครับ หรือทีมงานของหนุ่มสุรินทร์นั่นเองนะครับ โดนไปแล้วนะครับ ประมาณ 2 ขวดใหญ่นะครับ นี่นะครับ ลูกพี่ใหญ่กำลังเดินมานะครับ เสื้อดำตามหลังมาด้วยนะครับ กำลังเจรจากันอยู่ อ้าว นัดกันไว้แล้วนะครับ ก็มาถึงก็ ไม่รอช้านะครับ จัดการให้เรียบร้อย จัดสิ่งของ อุปกรณ์ครบชุด นี่นะครับ โอ้ ขานี้สุดยอดนะครับ ผู้กำกับการ คอยดูแลการขึ้นนะครับ มาแล้วครับ จำนวน 3 คันนะครับ กับอีก 1 เครื่องนะครับ ทีมงานสระซอนะครับ หรือทีมงานของหนุ่มสุรินทร์นั่นเองนะครับ ก็ ช่วยกันดีนะครับ ก็ต้องขอบคุณน้องๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ที่มา ช่วยในเช้านี้นะครับ ขอบคุณ ทีมงานทุกท่าน ก็กำลังเอาขึ้นรถนะครับ
ยกผมสิ เงิน